สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่อาณาจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูไข่แซ่บๆอีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำไข่คั่วน้ำพริกแจ่วบองค่ะ วันนี้พี่อาณาใช้ไข่สี่ใบนะคะ ส่วนผสมก็มีแจ่วบองค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะ ผงปรุงรสนิดหน่อย ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ตัดรสด้วยน้ำตาลนิดนึงค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา พริกขี้หนูซอยค่ะ มากน้อยตามชอบได้เลยค่ะ ต้นหอมซอยค่ะ ประมาณสองต้นค่ะ หรือมากน้อยก็ตามชอบได้เลยนะคะ ใบมะกรูดฉีกค่ะ แล้วก็กระเทียม ข่าซอย ตะไคร้ซอยค่ะ อันนี้มากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ ใส่มากก็หอมมากค่ะ ใส่น้อยก็หอมน้อยแล้วแต่ชอบได้เลยนะคะ วันนี้ใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ ซอสปรุงรสนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวชิมรสดูค่ะ ไปลงมือทำกันเลยจ้า มาลงมือทำกันเลยนะคะ พี่อาณาเปิดเตาแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำมันลงไปก่อนเลย ใส่กระเทียมแล้วก็ตะไคร้ ข่าลงไปเจียวให้หอมก่อนเลยนะคะ ผัดสมุนไพรของเราให้หอมก่อนเลยนะคะ เริ่มมีกลิ่นหอมขึ้นมาก็ตอกไข่ใส่เลยจ้า ยีเลยนะคะ ให้ไข่เรากรอบๆเลยค่ะ พอไข่เริ่มเซตตัวแล้วใส่แจ่วบองของเราลงไปเลยนะคะ ลงไปคั่วกับไข่ให้หอมเลยนะคะแจ่วบองเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ ใส่ผงปรุงรสเลยค่ะ น้ำตาลตัดรสนิดหน่อย ซอสฝาเขียว ใส่ไปนิดหน่อยพอนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแจ่วบองของเรามีรสชาติเข้มข้นอยู่แล้วนะคะ ใส่พริกขี้หนูลงไปเลยจ้าตามด้วยใบมะกรูดฉีกนะคะ หอมมากๆพอจะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปเลยค่ะ มากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ปิดเตาเตรียมเสิร์ฟได้เลยจ้า หอมมากๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาเตรียมตักเสิร์ฟกันเลยจ้า น่าทานมากๆค่ะ หอมฟุ้งเลยค่ะ คลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แซ่บอีหลี ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ โรยต้นหอมนิดหน่อยค่ะ เพื่อความสวยงาม น่าทานไหมคะ เราเจอกันเมนูหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า แซ่บๆเลยจ้า